ปรุงอ่ะท้องฟ้ากับฟ้า มืดครึ้มแล้ว ค่ำแล้วจนมืด เนาะตอนนี้ก็ไปย่าง ย่างไปสิฮอดเที่ยง ผู้ขึ้นมาแต่ผู้ ไกลเลย แล้วเบิ่งอ่ะไปเที่ยง เที่ยงก็จะเทิงผู้ เอ้ย นี่ก็ค่ำแต่แบบนะ คงสิไปถ่ายไปลุงอาเบิ่งแล้ว ขึ้นไปฮอดเที่ยงก่อน นั่นก็งัว งัวกำลังกินหญ้าอยู่ อยู่หน้าร้านหนึ่งกับควยจิรอยหลายหลายบริถ่ายปรุงอาเบิ่งเนาะตอนร้านหนึ่งไปขุดกะ เพราะว่า ร้านหนึ่งกับบ่มีเวลาว่างปานใดเนาะปรุงอา ไป เหตุงานไปนำ ถ่ายไปนำ <laughs> เอานะไปย่าง ย่างต่อ บ่ยอม ย่าง ว้างัวกะ ผู้ เสียงหน้าหลานหนึ่งแล้วนั่นกะ อันนี้กะ จนมืดค่ำ ขึ้นมาหอเถียง นะลุงอ่ะ พูนท้องฟ้าอากาศสดใส เวียววาม ไปต่อ ไปขึ้นเถียง นี่ก็งัวหลานหนึ่งเนาะนะ หอยมากล้วยไว้ โอ้ นี่เนาะปะลุงอาตอนนี้ก็ขึ้นมาเถียงแล้ว
เฮ็ดแนวกินอยู่
นี่เรากินเฮ็ดเฮ็ดเรากินยังไงนี่
ต้มปลา
ป้า พุดปวกปวกคือ มึงซิมเบิ้งซิมเบิ้งไหม เป็นอะไร ใช่ป่ะ เป็นอะไร
เก็บมันนัว
<laughs>
โป้งเลย
ถึงเวลาปรุงแล้ว นี่ก็อยู่เถียงร้านหนึ่งเองเนาะ ผู้ไก่ก็ขึ้นมาเถียงป้า ผู้ นี่ก็ค่ำเลยเนาะพวกมา เจ๊ได้กินอยู่ พอจุกโจกจุกโจกอยู่ เอามา โอ้โป้งไปนี่ โอ้ไฟ ฮอนฮอน อันนี้ของแซ่บของร้านหนึ่งเนี่ยในมือนี่ นี่ อันนี้กันเนาะไปดูว่า ตอนนี้ก็ แค่มืดแห้งแบบเนาะนี่ก็ เบิ่ง พูดเนาะไปดูว่าตอนนี้ก็ นี่เนาะอันนี้ก็หลายโมงจิไปเนาะ หลายนาทีจิไป อันนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้แล้วนะเนาะตอนนี้ก็ มืดค่ำแล้วเนาะหลานหนึ่งก็ สีได้ ไปอาบน้ำอาบท่าตอนนี้ก็ ก็ต้อง ลาเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เจอกันไหม เนาะตอนนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หลานหนึ่ง กับสติก็สิดีเนาะพี่น้อง บ๊ายบายเจอกันใหม่ ก่อน เจอกันมื้ออื่นนะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิถ่ายเบิ่งอีกบาย มา ขุดหลายๆเนาะตอนนี้กันเนาะพี่น้องอานี่ ลุงมันก็ขุดป้า ไวไวเนาะ ผู้ หลายๆได้บ่ขุดหลายๆได้บ่ ป้า โอ้เขียวแล้วเขาก็ โดย น้ำอังนี่มันก็เลยขุดขึ้นนี่ น้ำหลายหลายท่วมไหหน้าบ่เลยน้ำกะ นี่เบิ่งจะใส่ ป้า น้ำไหลแห้ง ตอนนี้กันเนาะเป็นว่า อันนี้ก็ป้าป้าหก อันนี้ก็ค่ำเติมเนาะเป็นว่านี่ ค่ำเลย ตอนหนึ่งกะ นี่น้ำก็ไหลหลายท่วมให้หน้าเนาะ นี่กะ เต็มห้องซะ ให้น้ำมีแต่น้ำ ถ้าเป็นยำลำ ถ้าเป็นน้ำลำหน้าคงสิดีนะพี่น้อง เพราะว่ามีน้ำ จะไม่ได้เป่งน้ำ อันนี้ก็กล้องอย่าสั่นให้ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะกล้องก็สั่นต้องขอโทษขออภัยแห้งแห้งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ร้านหนึ่งก็ปากอยากค่อยๆเนาะต้องขอโทษขออภัยแห้งก็ดีป้าลุงอากระเบิงนี่สิบ่อยากได้ยินปานใดแล้วเนาะ นี่ น้ำหลายหลาย ปิ่งมันนี่ หลายแห้งแห้ง น้ำก็ไหลซะ นี่น้ำไหล คนสีเจาะบอลนี่แล้วก็ไหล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 ลงมาเนาะไหลบนลงมาบนนี่ เนาะพี่น้อง ขี้ตุ่มกะอะไรหนึ่งก็ถือขี้ตุ่มแหละ มาค่ำเลย เบิ่งนี่สิได้เมื่อเถียงแล้ว แต่กระถ่ายบ่ต้องหาเบิ่งก่อนก่อนสิเมื่อ เอาบ่ต้องหาไป เบิ่งอีกก่อน ผู้ลุงเพิ่นกะ ขุดไปได้ไกลเติบเลย ฝนตกแห้ง เมื่อคืนนี่กะฝนตกแห้งแห้งเนาะบ่ต้องหาน้ำมันก็เลยท่วมไหนาเลย แห้งเกิน อันนี้ก็เบิ่งร้านหนึ่งสิย่างไปทางนี้ ระวังไว้กัน อืม ทางย่างกะ โอเค ฮอดแล้ว ฮอดจึงที่สมบูรณ์ ทำได้สำเร็จแล้ว โอเค นี่ปลาลุงอ่ะ ลุงเพิ่นกำลังขุดนี่
ไอ้ตายที่ได้กินอยู่บ่ดัน
บูฮู หอยก็หลายหลาย เห็นบ่ ขุดเนาะให้น้ำมัน น้ำมันท่วมให้หน้าเกินเดี๋ยวก็ขุด เดี๋ยวเค็มมัน บรรยากาศยามแดงแรง บ่เย็นนะพ่อ ลมบ่มีใบไม้บ่ตีง เปิด เดี๋ยวหนึ่งกะ ย่างลงไปก่อน กล้องอาจจะสั่นนิดนึง เพราะว่าร้านหนึ่งก็ย่างลงมาเนาะ เขาก็ออก ออกบ่หลาย มีแต่หญ้าออก หญ้านี่ลาย ลายกว่าเขาด้วยนะ เขามันสิลายซ้ำหญ้าอยู่บ่ปรุงอ่ะเอ้ย อืมค่ำเติบเลย ร้านหนึ่งก็สิได้ย่างง่ายเนาะตอนนี้กับ ไป ร้านหนึ่งก็ บรรยากาศยามแดงๆก็ สิได้มือแล้ว ผู้ลุงกับปูไปเฮ็ดอยู่ผู้ ไปร้านหนึ่งก็ ไปก่อนมึงก่อน สิพาย่างไปเบิ่งดีกว่า เสียงรถไถก็จะรบกวน แห้งดีเนาะป้าลุงอาเสียงรถไถก็ที่รบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยแห้งเนาะที่มีเสียงรบกวน เสียงรถไถก็ เห็นกำลัง เห็นก็คือหลานหนึ่งกับผู้บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ ดินงัวนี่มันเหยียบ งัวมันมาเหยียบหลายๆเนาะป้าลุงอาเนาะ นี่จังงัว งัวน้อยของหลาน หนึ่งเป็นมันมาเหยียบตะกร้ามีแต่ตีนหอยตีนงัวเนาะตอนนี้กะ ป้าน้ำท่วมให้นาได้เนี่ย โมเมนเรื่องง่าย ป้า ย่างไปตามลุงไงเนาะตอนนี้กะ ไป หลานหนึ่งก็ต้องเพิ่มเสียงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเนาะลุงอาเนาะเพื่อให้ป้าลุงอาได้ได้ยินเสียงชัดเนาะตอนนี้กะ ย่างไปนำทางกันเลย น้ำก็ไหลๆเนาะ ไป นี่ ไป นี่ อันนี้เนาะ คนไทย ไปตอนนี้กะ สิได้ขึ้นเทียงไงล่ะไปขึ้นไปน้ำกันบัดนี้ ขึ้นก่อน แล้วขึ้นไปเบิ่งอยู่เทียงไปแล้วบ่ต้องหาเนาะ ว่าสิเป็นแนวใดร้านหนึงก็สิไปเบิ่งงัวก่อน ย่างขึ้นไปกันเลย คูน้ำไหลลงไป ผู้ ทำเติบแล้วเนาะตอนนี้ล่ะ ขึ้นไปก่อน ยังยังยัง ที่ตุ่มก็หลายหลาย ที่ตุ่มเลี้ยงสลายเลย เป็นเข่าเลี้ยงสลายยังดีกว่าได้นะมา อันนี้กะอันหนึ่งกะสิลงมาถ่ายผู้เดียวเนาะอันนี้กะ ถ้าสติเพิ่นกะอยู่เทิงผู้ เห็นเรากินอยู่เทิง อันหนึ่งก็เลยลงมาถ่าย ถ่ายคลิปแล้วก็โอ้นี่ ไหลลงไปนองมีอยู่หรอกน้องปลาน้ำขึ้นแห้งแท้ว่ะ น้ำยังไหลแท้ จริงๆน้องปลาจริงๆนี่ เป่งลงหนองจนเบิด ความจริง นี่ อันหนึ่งว่าสิเป่งมาให้ให้นี่นะ นี่ไปย่าง อ่ะตอนนี้ก็ไปห่อเทียงไม่ได้จังได้ ได้ จึงเบิ่งเที่ยวเถียงเนาะอันนี้ป้าดง ไปเบิ่งสติว่าเพิ่นเฮ็ดแนวกินได้อิหยังแน่เนาะไปไปไปเบิ่ง สบายดีป้าลุงอ่ะวันนี้ก็มาพบกับสองสาวตีบสาวดีสาวลาวกันเนาะป้าดงอ่ะวันนี้ก็พบกับหลานหนึ่งอีกแล้วนะป้าดงอ่ะเนาะ อากาศยามแดงๆเนาะนี่ก็ นี่หลานหนึ่งก็สิพาไปเบิ่ง ลุงเพิ่นขุดหยังก็พูดแหละอยู่รุมพูนนะ พูนอยู่ทางลุมพู อันหนึ่งก็สิพามาเบิ่งยามให้ยามหน้าเนาะ หลานหนึ่งก็ขอโทษขอให้ดีถ้ากล้องสั่นกันเนาะเนาะป้าดงอ่ะ เพราะหลานหนึ่งก็บ่ได้ถ่ายคอยถ่ายป้าดงอ่ะเบิ่ง หลายเทื่อเนาะป้าดงอ่ะมื้อนี้หลานหนึ่งก็ลองสิถ่ายเนาะ นี่ไก่กับป้า ปูเจ็บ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 อยู่ นี่ ถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยแห้งเนาะ ป้า ฟูงัวเพิ่นกะ กล้องก็อยากสั่นเนาะป้าดงอ่ะ นี่ป้ากะ ป้าหลานหนึ่งก็ต้อง แต่ถ้าเบิ่งตอนหลานหนึ่งไปฮอดไปเนาะป้าดงอ่ะ ตอนนี้ก็พูน นี่เนาะป้าดงอ่ะตอนนี้ก็ลงใกล้สิฮอดแล้วเนาะนี่กะ ว้าว ตอนนี้ก็สิฮอดแล้วกล้องก็อยากสั้นๆเนาะตอนนี้ก็ ย่างไปกันเลย เราจะยืนคันหน้าพูน เขากะ ลุงเป็นกำลังขุดอย่างก็ เป่งน้ำเนาะตรงอ่ะเบิ่ง พูน กำลังเฮ็ดงานอยู่ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดงานอยู่เนาะปลุงอากับลุงหลานหนึ่งอะ ไปย่างไปทางลุ่มกันเลยเนาะตอนนี้ก็ ยังบ่ฮอดใจ ฮอดตัวฮอดตัวนี้ ย่าง ก็เฮิงแห้งแห้งเนาะ เพื่อสิลงไปฮอดลุ่ม ผู้ไกลจากเถียงมาหลายโลได้เบิ่งนี่ผู้เถียงก็อยู่บักไกลเนาะปลุงอา นี่ย่างลงไปกันเลย ร้านหนึ่งกะสีพาไปเบิ่งว่าเขา การ้านหนึ่งออกบ่เนาะ พาไปเบิ่งกันเลย บ่มันมีแต่หญ้าไปจักบ่ดุงอ่ะ ไป เลยอู้ออกยินเคียวครับพวกอ่ะ ไป ไปเบิ่งกันเลย ย่างก็สิฮอดเลยผู้ เนาะปะลุงอาตอนนี้ก็เข่ากับป้า ออกเขียวเขียวนะปะลุงอา นี่อะเขียวเขียว เบิ่งนี่คงจะมีหยามในปะลุงอา ไปไปย่างลงไปกันเลย มันก็มานะ ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยแห้งๆเนาะ ร้านหนึ่งก็โอ้ มีแต่ตีนงัว เหยียบเนาะวะ ป้าปู นี่เขาเพิ่นก็ลงมาเหยียบ ป้าโอ้หลายๆตึบแล้วแต่ว่าเสียหลายให้งัวมันเหยียบขิมมาเลยเนาะพี่น้องอ่ะ อืม นั่นก็กำลังออกนั่นนะ นะพี่น้องอ่ะลุงนั้นก็พูนกำลังเฮ็ดงานอยู่ ไต่กัวไต่สะพานนี่นะ นี่กำลังออกนิดหน่อยเนี่ย เพราะว่าอาจจะอาจจะบ่เห็นปันไดเนาะ ตีนงัวตีนหมามีเบิด ตีนยังไปน้ำ ไป ไปกันต่อ เพื่อสิย่างมาฮอดเห็นน้องก่อน นี่น้ำก็หลายหลายนะบ่อยู่น้องกะ ผู้ ไป จักหยาจักเข่าออกกะ <laughs> นะบ่ตอนนี้กะ ตัวว่านนั่นแหละ ย่างไปกันเลยนะบุญมา ที่ดิน ไป ให้กับลุงเพิ่นขุดหลายๆเนาะอันกะ นี่ ส่วนอย่างกู โอ้ยมันป้า เขียวเบิดเลย นี่ กำลังเฮ็ดงานอยู่ ลุงเฮ็ดหยังกันนั่น เฮ็ดหยังกันน่ะ โอ้ มีตุ่มลายครับนักนะ ลุงเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ตอนนี้กะปู นี่ ระวังเหยียบเข่าเด้อ ป้าเข่าเพิ่นก็ออกแล้ว ระวังเหยียบไก่เหยียบเข่า กุดไห้นา เด้อ ฝนก็ตกแห้งๆเนาะพี่น้องอ่ะ นี่ น้ำหลายหลาย นี่ก็พาเลาะเบิ่งก่อน ลุงเพิ่นก็ลองขุด เบิ่งนี่โค้งสิขุดหลายๆเนาะพี่น้องอ่ะนี่ ป้าไวแฮง เพิ่นเพิ่งสิลงมาขุดจิแหละ เบิ่งหาหนึ่งสิพาไปเบิ่ง นี่อันนี้ก็เขียวขึ้นมาเลย ขอให้มันบ่มีหญ้าในกว่าปะลุงอ่ะหญ้าหลายๆ นี่เนาะปะลุงอ่ะตอนนี้กะ หญ้าหลายแห้งๆ จักสิว่าตรงใด อันนี้กะมาไกลเติบจากอยู่เทียงละ กายน้องมาอีกนี่ เพื่อสิฮอด น้องหลานหนึ่งก็บักไก่จนว่าฮอดให้นะจนฮอดห่วยพี่ไหนเนาะอันนี้ก็ห่วย ห่วยปัญหาน้ำไม้แถวนี้กันเนาะปะลุงอ่ะ นี่บรรยากาศยามแลง ฮ้อนฮ้อนเนาะปรุงอ่ะ ยามนี้กะ